เข้าไป สายที่เราเอาเข้าไป เสร็จแล้วเราก็ใส่เข้าไปในนี้ นี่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  มันก็เป็นส่ง แล้วเราเราเอาของมันก็จะไม่ไม่อะไรนะ เอาของมันก็จะไม่อ่า เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวไม่พันกันอ่ะ นี่ก็เป็นกระเป๋าโน้ตบุ๊กของเราแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ตอนนี้อยู่กัมพูชาใช่ไหมใช่ครับอยู่กัมพูชานี่นะ ก็มีสมุดด้วยเล่มหนึ่ง เอาไว้เขียนนะครับ ใส่เข้าไป ก็มันใส่ข้างนอกได้แล้วก็ เออถุงกาแฟ เข้าไป นี่คือเมาส์นะครับ ใส่ได้นะครับก็คือ พัดลม ใส่ข้างนอกได้นะครับ ในไพ่ของเราเราเอาไปที่บ้าน แล้วก็นี่คือพัดลมตัวน้อยของหลานนะครับผมเอาไปด้วย อ่าเห็นไหมมันก็จะเป็นทรงแบบเหลี่ยมๆแบบนี้ เก็บง่ายขึ้นนะครับผม อ่า เห็นไหมสายไฟเอาไปไม่หมดเห็นไหมเนี่ย ไม่เป็นไรใส่นี่แล้วกัน กระเป๋าเรามีหลายล็อกมาก ใส่นี่แล้วกัน ไม่ได้กระเป๋าข้างนอกนี้เราต้องเก็บไว้ใส่อย่างอื่น ผมจะขนของ ครับ กำลังเก็บของอยู่จะใกล้เสร็จแล้ว โอเค นัดเวลาสิบโมงก็ต้องมาเป็นเวลาที่พี่ยังไม่เสร็จเลยจะไปก็ไปโอเค มีคนตามนะครับ ที่กัมพูชา อาหาร ไหนเด็ดสุด ต้องมาเดี๋ยวพี่ต้องจะพาไปกิน กินปลาร้า <laughs> กินปลาร้าเลยนะ กินปลาร้า กินปลาร้าเป็นไหมเอ่ย เผื่อว่าว่าเราต้อง มีโอกาสได้ว่ายน้ำ เนาะ นี่ เริ่มหิวข้าวแล้ว อ้อย โอ้ทุกคน ท้องร้องมาก ถ้าเราแบบ I'm a rock star เราก็แถมตัวนี้พี่อีกได้ไหม โอเคไหม อืม โอ้ว้าว ปาส ฮะปลาลัส ปลาละ เมื่อกี้นึกว่าปราสาทนึกว่าด่าด่านึกว่าด่าพี่ว่าปราสาทตกใจเลย เห็นไหม เขาก็ใส่ไม่หมดเนี่ย อะแดปเตอร์หูฟัง อะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์เอ่อสายชาร์จ ปากกาของเรา อืม นี่ก็เสียไปแล้วติด มันก็พังอีก แล้วใช่ไหม ใคร มาใส่สวยๆ ใช่แล้วครับ ทุกคนเขามาตามแล้วบ๊ายบายเจอกันณระหว่างทาง นี่ไง เราสะพายแบบนี้ไงเราจะสะพาย
ไม่เชื่อแบบนี้เหรอ
เสื้อขนาดเดียว
นี่
อ่าเสื้อมีเสื้อคลุมอยู่ หิวอ่ะ
เสื้อคลุมมันก็รีบลงไปหาอะไรกินไง
บ๊ายบายครับ